สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ กับช่องน้องพูนทรัพย์นะคะ อันนี้คำคุณ กำลังกันจะไปรับตุ้ยนุ้ยกันนะที่แม่น้ำมูลนะคะ บรรยากาศข้างทางค่ะแม่ๆอันนี้มีเราฝูงควายด้วยนะคะ ก่อนรีบ โน่นนะมีฝูงควาย โอ้จับปลา ได้ปลาบ่ <laughs> วิถีชีวิตชาวบ้าน วันนี้อาจจะมารับตุ้ยนุ้ยนะคะช้าหน่อยค่ะนะคะ ตะวันโพเพนะคะ คำคุณเหยียบขาแม่ <laughs> เจ็บเลยโอ้โห บริการตุ้ยนุ้ยนะคะนำทีมโดยเจ้าคำคุณนะคะเดี๋ยวไปดูตุ้ยนุ้ยกันนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะ แม่ นี่จะเป็นโซน น้ำแม่ควานนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะแม่ๆนะคะแรงมากเลย ของขวัญเอาตุ้ยนุ้ยผูกไว้ไหน ตรงสระบอก เดี๋ยวพาตุ้ยนุ้ยไปเล่นน้ำกันค่ะ
ขึ้นได้บ่นี่
ได้ เบรกได้ไหมรถตาน้อยนั่น โอ้ยเอาตุ้ยนุ้ยอยู่ตรงนี้นะ แม่นางมาทำอะไรตรงนี้ดูคำคูณนู่นนู่นนู่น คน นู่นตุ้ยนุ้ยไกลๆกับแม่ ยืนมองแล้ว ก็เหยียบขาแม่
รถไฟมาวะ อะไรแบบ
วันนี้น้ำตาไหลอีกหรือเปล่าเอ่ยนู่นนะลูกสาว
เสื้อไหนเสื้อว่างเหรอวะ
เจ้าคำคุณ
แล้ว
เล่นป่ะ โอ้ดีใจดีใจ เดี๋ยวจะพาตัวนุ้ยนะคะลงน้ำ
เอาละ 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 เอาละ
อ๋อทำไมไม่เล่นน้ำคะนู่นนู่นคำคูณวิ่งแล้วนู่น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  นู่น สนุกสนาน นี่ ทำไม
โอ้ย
หยุด หยุดแม่แม่ เย่ อะไร นู่นนู่นนู่นเพื่อนนู่น ไม่ใช่อะไรนะคะ ดูเจ้าคำคูณกันค่ะแม่ๆนะคะ ทางนี้ก็เลยแบบ อยากเล่นนะคะ อยากเล่นกับคำคูณ
โอ้ เอ๊ะ นอนลง เอ๊ะ เอ๊ะลง
ไม่ต้องเล่นไกลไม่ต้องเล่นไกล
เอ๊ะ
นั่นแหละ เออ
เอา
ไม่อยากให้ลงลึก <laughs> กว่าจะลงได้ น้ำไม่ไหลอ้วน ประหยัดน้ำด้วย
เออ
เอ๊ะไม่ต้องไปลึก
เอา
โอ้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  มีเหล็กหรือเปล่านี่พ่อคอน ให้เขาทีก่อน ดูท่าตุ้ยนุ้ยลงน้ำนะคะ ลงยังไงให้โลกจำ อย่าลงเขาจะขึ้นมา <laughs> ไปไป ไปเล่นกับเขาไหมเอ่ย อยากเล่นด้วย
เอา
นู่นทางนู้น พอเห็นเจ้าคำคูณปั๊บจะวิ่งขึ้น ตัวเองใหญ่อะอ้วน
เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยว
ห่วงเจ้าคำคูณแม่ๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่
กลัวว่าเขาจะตกน้ำ ก็ร้องอยู่นั่นแหละทางนี้ก็ได้
เอาไปยืนมองเขาจะได้เนี่ย
<laughs>
เบิ้งเบิ้ง ลูกตาลังกาเราจ้องมองอยู่
เป็นช้างที่ ช่วยนะคะ ชอบช่วยเหลือ <laughs> ช่วยเหลือสัตว์โลกด้วยกัน
ได้ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คุณดู ทางนี้ก็เดินอะไรก็ไม่รู้นะ เดิน ตรวจสายตานะ สอดส่งดูแล ถูตัวก่อนตัวน้อย ถูดินทรายแล้วนั่งลงเร็วๆ นั่งก่อน นั่ง action สวยๆก่อนเร็ว นั่งก่อน นั่งก่อน
โอ้ย
เหยียบ นั่งเร็ว นั่งเร็วจะนั่งอันนั้นบอกก่อน
โอ้ย
นั่งเร็ว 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 นั่ง ให้สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
นั่งก่อน
ค่ะก่อน
นั่งก่อนนะ
ดีค่ะ แม่ควานอยู่มุมสูงค่ะนะคะ อาจเห็นดูอาจจะมองเห็นตุ้ยนุ้ยนะคะ ตัวเล็กๆหน่อยนะคะ อันนี้จะสไลด์ลื่นกันหรือเปล่า
โอ้ย
อย่าลองดู
โอ้ย โอ้ย
คำคูณลงมาแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวจะพาคำคูณค่ะเล่นน้ำกับตุ้ยนุ้ยก่อน
โอ้ย โอ้ย
อะไรตุ้ยนุ้ย
โอ้ย เล่น
กล
โอ้ย
้องมัว
โอ้ย
นี่ ลงเลยลงเร็วๆกลัวทำอะไร เย็นๆนี้ก็ไม่อยากอาบน้ำนะเหมือนไม่ควานเหมือนกันนะนี่คำคูณนะคะทั้งคำคูณทั้งตุ้ยนุ้ย ไง ไงเอ่ย ผมจะขึ้นไปละ
ไหนไหม ไหม อืม
อาบน้ำถูตัวก่อนจ้านะคะยินดีต้อนรับนะคะกับแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะกับภาพบรรยากาศที่ริมแม่น้ำมูลนะคะบ้านเรา อันนี้จะเป็นน้ำนะคะที่ใช้ทั้งคนนะคะใช้ทั้งช้างเลยนะคะ
เล่น
ทำคุณอาบน้ำยัง อาบน้ำบ้างยัง นู่นนู่นตุ้ยนุ้ย ตอนนี้อาบแล้วนะคะพาเด็กๆมาอาบน้ำกันนะคะช่วงเย็น
เล่นไหม เล่น
ไม่ยอมลงน้ำลงได้แป๊บเดียวนะตุ้ยนุ้ย
เล่นเล่น เอา เอามา มา เออ
กล้องเหมือนจะมัวมัวนิดนึงนะคะตะวันจะค่ำลงแล้วนะคะฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องพูนทรัพย์นะคะน้องช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะกับเจ้าคำคูณนะคะอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะแม่ๆนะคะดูกลัว
โอ้ย เออ
กลัวกลัวกล้านะคะกินน้ำก่อน
โอ้ย
ไม่เคยเห็นน้ำลึกนะคะ โอ้ยระวังระวัง รีบไปไหนเอ่ยไม่มีเพื่อนนะคะก็เลยแบบอยากรีบนะคะรีบขึ้นหน่อย ถูตัวก่อน คูณตกยัง ดูทางนู้นก็ชะเง้อมอง มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วคำคูณเร็ว ทางนี้เร็ว เร็ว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  หยุดแม่
เอ๊ะ เอาเล่น
คำคูณ นะ นะ นะ
เออเออ
กระโดดโลดเต้นอยู่
เออ
นาน หยุดหยุดหยุดพาคำคูณขึ้นไปก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะแม่ๆนะคะเอาขึ้นเร็ว
โอ้ย
นะคะเดี๋ยวนะคะ ทางนี้ก็จะขึ้นไปด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นไปยังเดี๋ยวพาขึ้นไป อยู่ไม่เป็นสุขเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะถ้าเจอฮี อย่าร้อง
ไม่ขยักเข้าไป นี่ ไม่รู้จะมาทำไมมาเลยอาบน้ำไม่เสร็จเลยคำคูณเนี่ย
เขาห่วง
จะเอาคำคูณลงน้ำสะก่อนสมอนี่
ต้องมีขู่นะต้องมีขู่
โอ้
กลัวว่าจะเอามาปล่อยแน่ๆคำคุณนะดูตุ้ยนุ้ย ชะเง้อมองทางนี้ก็ห่วงเขาเหลือเกินนะ หยุดแม่ดู กระโดดโลดเต้นไปกระโดดโลดเต้นมาเนาะนะคะลายตาแล้ว
อาบน้ำมาแล้วย้อนคำคูณแล้วมันนี่
นะคะ
แม่
เป็นแบบชุลมุนนิดๆนะคะแม่ๆนะคะ
ถอย ถอย
ฝากเข้ามาติดตามนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกๆท่านนะคะ
ถอย ถอยถอยถอย ถอย
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปน่ารักน่ารักวันนี้ตั้งใจว่าจะมาขี่ตุ้ยนุ้ยนะคะแต่ว่า ไม่มีคนขับรถ
ถอย
อีกแล้วปรากฏ
ทำแล้วล่ะ
<laughs> ทำแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอนะคะ
เด็กๆไม่อยู่ครับเด็กๆไม่อยู่
กับ EP หน้านะคะกับแม่ควานนะคะขึ้นขี่ตุ้ยนุ้ยกันนะคะ
เด็กๆไม่รู้ไปไหนหมดนี่เฮาบ้านนี้นี่
ถ้าช่วงเย็นแล้วเด็กๆจะไปเตะบอลนะคะน้องกีตาร์จะไปตัดหญ้าให้นะคะก็เลย
ไม่มีใครอยู่แล้วครับ
เย็นๆหน่อย ช่วงนี้อากาศ ไม่ร้อนสามารถขี่ได้นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะก่อนเร็วนะคะ
ลาเลยปวดถุงหมด
ฝากนะคะฝากเข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเฉย ได้ดิ ได้ดิ
พับตัวนี้อาบน้ำนะคะแม่ๆนะคะอาบน้ำเสร็จก่อนรีบกลับบ้านค่ะนะคะ